สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูง่ายๆกันนะคะ เต้าหู้ไข่ผัดเปรี้ยวหวานค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบที่จะทำกันนะคะ ก็คือมีเต้าหู้ไข่ค่ะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ กระเทียมแล้วก็หอมแดงนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มรสชาติด้วยการเติมพริกซอยลงไปนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดไม่ใส่ก็ได้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มีแค่นี้เองค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเอาเต้าหู้ไปทอดก่อนนะคะ เราจะทอดแบบนี้โดยไม่ใส่แป้งนะคะ ตอนทอดใช้ไฟกลางนะคะ ค่อนไปทางอ่อนเลยค่ะ เดี๋ยวจะไหม้นะคะ เหลืองแค่นี้น่าจะใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักพักไว้ก่อนค่ะ นี่นะคะ สีสวยอยู่นะคะ เราใช้กระทะใบเดิมเลยค่ะ แต่ว่าเทน้ำมันออกนะคะ เอาไข่ลงไปเจียวค่ะ รอให้เขาเซ็ตตัวแล้วค่อยคนนะคะ พอไข่เริ่มสุกนะคะ ก็ตักพักไว้ก่อนค่ะ ใช้กระทะใบเดิมเลยนะคะ เอาหอมกับกระเทียมนะคะ มาเจียวเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปผัดเลยนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสตอนนี้เลยนะคะ จะเติมซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็จะใส่ผงปรุงรสเป็นนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวค่ะ เราจะใส่ต้นหอมลงไปนะคะ แต่จะเป็นส่วนหัวนะคะ เพราะว่าเขาสุกยาก แต่ว่าส่วนนั้นเราจะใส่ทีหลังค่ะ แล้วก็จะเอาไข่ที่เจียวไว้ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยเต้าหู้ทอดค่ะ ต้องค่อยคนนะคะ เดี๋ยวเขาจะเละค่ะ เต้าหู้ไข่เราจะเละนะคะ เดี๋ยวเราใส่ต้นหอมแล้วก็พริกซอยลงไปเลยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่เลยจ้า เต้าหู้ไข่ผัดเปรี้ยวหวาน พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ